ภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อที่ไปติดตามผลการปฏิบัติงานในโครงการพัฒนาป่าไม้นะครับที่วัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามครับ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับติดตามผลการปฏิบัติงานในโครงการพัฒนาป่าไม้วัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามโดยมีนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้นำเสนอข้อมูลการดำเนินงานจากนั้นคณะก็ได้เดินทางไปยังศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าภาคเหนือที่2อยู่ที่ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อที่จะมีการตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานดับไฟป่าก่อนที่จะเดินทางไปยังวัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับพร้อมทั้งได้มีการนมัสการแล้วก็มอบเอกสารสิทธิ์ใบอนุญาตใช้พื้นที่ป่าโครงการพระสงฆ์ช่วยงานป่าไม้แด่พระเทพวิสุทธิยานหรือว่าหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลนะครับแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมโครงการพัฒนาระบบน้ำบาดาลโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับความคืบหน้าโครงการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ขออนุญาตเข้าทำประโยชน์กับกรมป่าไม้เพื่อก่อสร้างวัดเทพนิมิตสุดเขตสยามในครั้งที่ 1 จำนวน 14 ไร่ 3 งาน 92 ตารางวา ซึ่งกรมป่าไม้ได้อนุญาตเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2562 และครั้งที่ 2 จังหวัดเชียงรายได้ดำเนินการขอเสนออนุญาตใช้พื้นที่เพิ่มเติมเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 จำนวน 212 ไร่ ซึ่งกรมป่าไม้ได้พิจารณาอนุญาตจำนวน 134 ไร่ โดยขณะนี้ครับทางจังหวัดเชียงรายอยู่ระหว่างการจัดทำแผนแม่บทระยะ 5 ปี เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานถึงปี 2568 ให้ครอบคลุมมิติการพัฒนาทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ การพัฒนาคุณภาพชีวิต การพัฒนาด้านการท่องเที่ยววิถีพุทธ และด้านการบริหารจัดการครับ
ครับซึ่งวัด